สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปี ถือเป็นวันงดสูบบุหรี่โลก ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน โรงเรียนบ้านกระนวนซำสูง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ร่วมใจเดินรณรงค์ในชุมชน เพื่อสร้างความตระหนักรู้ ถึงประโยชน์ของการเลิกบุหรี่ และผลกระทบของยาสูบ ดังคำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลก ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือ ร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า บรรยากาศในการจัดกิจกรรมในวันนี้ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงชั้นป หก มีความตื่นเต้น และตระหนักรู้ถึงโทษของบุหรี่ เด็กๆตื่นเต้นตลอดทาง ไม่แพ้กันกับคุณครู ผู้ควบคุมแถว การเดินทางของนักเรียนเป็นไปด้วยความปลอดภัยและเรียบร้อย ขอขอบคุณนักดนตรีประจำโรงเรียนบ้านกระนวนซำสูง และคุณครูนักการภารโรงที่ช่วยกันกำกับดูแลแถวของนักเรียนในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ คณะครูและนักเรียน ร่วมกันเก็บภาพก่อนค่ะ และตรอกซอกซอยของหมู่บ้าน บ้านกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการเดินรณรงค์ของเราค่ะ เลิกบุหรี่สำหรับอนาคตที่ดีกันนะคะ